ข้าเกิดใหม่กลายเป็นเสือดำตัวหนึ่งในสวนสัตว์พันจือวาแต่ไม่เคยยอมรับอาหารวันละ9 มื้อที่เจ้าหน้าที่ป้อนให้กลับกันข้าฝึกฝนร่างกายทุกวันฝึกฝนทักษะการต่อสู้ต่างๆของสัตว์ป่าตั้งแต่ทักษะจับล็อก36ท่าไปจนถึงท่าเตะเส้าหลิน12ท่าล้วนเป็นกิจกรรมที่ข้าต้องทำทุกวันเพื่อทดสอบฝีมือที่ข้าฝึกฝนมา2 ปีครึ่งวันนี้ข้าตั้งใจจะจัดการกับจระเข้กลายพันธุ์ตัวหนึ่งข้าหมอบตัวลงวงเวียนรอบตัวนักฆ่ากระหายเลือดที่บาดเจ็บไปทั้งร่างมันเดินวนไปมากลิ่นอายสังหารอันเข้มข้นแผ่ออกมาจากร่างข้านักฆ่ากระหายเลือดสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของข้ามันหมอบนิ่งอยู่กับพื้นทันทีมันบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วโดยเฉพาะบริเวณท้องที่เต็มไปด้วยรูกระสุนในตอนนี้มีเพียงการซ่อนท้องไว้จึงจะไม่เผยจุดอ่อนนี้ออกมาน่าเสียดายที่ข้าแอบดูการต่อสู้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นการกระทำอันต้อยต่ำของมันในตอนนี้จึงไร้ผลแต่เพื่อความรอบคอบข้าไม่ได้เปิดฉากโจมตีทันทีแต่กลับวงเวียนอยู่รอบตัวมันไม่หยุดมองหาโอกาสสังหารในดาบเดียวเมื่อเวลาผ่านไปทีละน้อยนักฆ่ากระหายเลือดดูเหมือนจะกระวนกระวายใจมันคำรามเสียงดังลั่นใช้เกราะคลั่งพิโรธอีกครั้งเสริมเกราะสีเลือดหนาชั้นหนึ่งให้ตัวเองหวังจะอาศัยสิ่งนี้หาโอกาสหนีเอาชีวิตรอดทว่าความคิดเล็กๆน้อยๆของมันนี้ข้าจะเดาไม่ออกได้อย่างไรข้าคำรามเสียงดังลั่นใช้พลังคลุ้มคลั่งและกายยาวชิระพุ่งเข้าใส่ทันทีพร้อมกับเสียงดังสนั่นนักฆ่ากระหายเลือดถูกชนกระเด็นไปไกลหลายเมตรในพริบตาเกราะเลือดบนตัวยิ่งถูกกรงเล็บข่วนเป็นรอยเลือดหลายทางมันตกตะลึงหวาดผวาทันทีการปะทะครั้งแรกมันกลับตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบส่วนข้าก็ยังคงวงเวียนรอบตัวมันไม่หยุดเมื่อเห็นว่าวิชาคลั่งพิโรธของตนไม่ได้ผลมากนักต่อหน้าข้ามันเปลี่ยนกลยุทธ์การต่อสู้ทันทีคำรามเสียงดังลั่นพุ่งตัวไปข้างหน้าพร้อมกับอ้าปากกว้างราวอ่างเลือดงับเข้าที่ขาหน้าของข้าโดยตรงเห็นดังนั้นข้าใช้ขาหลังถีบตัวอย่างแรงกระโดดขึ้นไปในอากาศทันทีพร้อมกับอุ้มเท้าเสือขนาดใหญ่ตกตรงไปยังใบหน้าของมันความรู้สึกมึนงงอย่างรุนแรงทำให้นักฆ่ากระหายเลือดชะงักงันไปทันทีตอนที่ตกลงพื้นยิ่งเผยให้เห็นบาดแผลที่ท้องข้าฉวยโอกาสนี้พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วกรงเล็บเสืออันแหลมคมจู่โจมบาดแผลที่ท้องของมันโดยตรงพร้อมกับแสงเย็นว่าผ่านท้องของนักฆ่ากระหายเลือดในพริบตาก็ถูกกรีดเป็นแผลน่าสยดสยองหลายแห่งและตามการเคลื่อนไหวของมันก็มองเห็นอวัยวะภายในที่ลึกกว่านั้นได้รางๆมันคำรามลั่นอีกครั้งดูเหมือนต้องการปลุกใจตัวเองแต่ในน้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแค่ด้านขวัญกำลังใจก็ได้ลงไปมากแล้วถึงแม้ข้าจะโจมตีสำเร็จแต่ก็ไม่ได้ไล่ตามซ้ำเติมแต่กลับวนรอบตัวนักฆ่ากระหายเลือดไม่หยุดเพราะนักฆ่ากระหายเลือดเจ้าเล่ห์อย่างยิ่งถึงแม้เมื่อครู่จะทำร้ายท้องของอีกฝ่ายได้แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่ามันจงใจเผยช่องโหว่เพื่อล่อข้าให้ติดกับส่วนนักฆ่ากระหายเลือดก็เงยหน้าตลอดเวลากล้ามเนื้อทั่วร่างเกร็งแน่นเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้ได้ทุกเมื่อแต่ก็เพราะเหตุนี้เลือดที่ไหลออกจากร่างมันจึงมากขึ้นเรื่อยๆทุกที่ที่มันผ่านไปล้วนทิ้งรอยเลือดที่ชัดเจนไว้ตระหนักว่าสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงสำหรับตนเองนักฆ่ากระหายเลือดคำรามไม่หยุดเริ่มกลืนกินซากศพมนุษย์และจระเข้ที่กระจัดกระจายอยู่ข้างๆเพื่อฟื้นฟูพลังเลือดเห็นดังนั้นข้าตกใจทันทีไม่กล้าออมมืออีกต่อไป คำรามเสียงดังลั่นพุ่งเข้าใส่มันอย่างรุนแรงในตอนนี้การโจมตีของข้าราวกับสายฟ้าฟาดที่ระเบิดออกมากระทันหันกรงเล็บเสืออันแหลมคมแทงทะลุท้องของนักฆ่ากระหายเลือดโดยตรงจากนั้นก็อ้าปากกว้างราวอ่างเลือดกัดเข้าที่ต้นคอของมันอย่างแน่นหนานักฆ่ากระหายเลือดพลันส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาจากนั้นก็ค่อยๆแน่นิ่งไปร่างกายมหึมากลายเป็นกองเนื้อไร้ชีวิตนอนทอดร่างอยู่บนลานกว้างของเมืองเล็กๆไร้เสียงไร้ลมหายใจจระเข้ตัวอื่นๆเห็นดังนั้นก็แตกตื่นหนีไปทันทีในที่สุดก็ตายแล้วข้ากวัดแกว่งกรงเล็บเสือกรีดเปิดร่างของนักฆ่ากระหายเลือดโดยตรงควักเอาแก่นพลังงานสีแดงออกมาโดยไม่ลังเลกลืนลงไปทันทีพลังงานมหาศาลทำให้ข้าอดไม่ได้ที่จะคำรามอย่างสบายใจพร้อมกับใช้พลังการกลืนกินย่อยแก่นพลังงานอย่างรวดเร็วชั่วครู่ต่อมา ก็ได้รับวิชาดูดเลือดและวิชาคลั่งพิโรธทั้งสองพลังได้สำเร็จกลิ่นอายแห่งราชันแผ่ออกมาทั่วร่างมองดูร่างของนักฆ่ากระหายเลือดข้าอ้าปากกว้างราวอ่างเลือดทันทีเริ่มกลืนกินเนื้อเลือดของมันหลังจากกินอิ่มดื่มพอแล้วข้าออกจากเมืองจระเข้เดินทางต่อไปยังทิศทางที่ภูเขาต้าฮวางตั้งอยู่ครึ่งวันต่อมาหน่วยติดอาวุธหน่วยหนึ่งก็กลับมาอีกครั้งทุกคนพกเครื่องยิงจรวดมาด้วยเต็มไปด้วยความมั่นใจทว่าเมื่อพวกเขามาถึงลานกว้างของเมืองเล็กๆภาพตรงหน้ากลับทำให้พวกเขาตกตะลึงอ้าปากค้างและในตอนนี้ข้าได้มาถึงป่าเขาแห่งหนึ่งแล้วขณะที่ข้ากำลังคิดจะหยุดพักสักครู่ทันใดนั้นเสียงประหลาดเบาๆก็ดังมาจากไกลๆถึงแม้จะอยู่ห่างพอสมควรแต่ตอนนี้หูตาของข้าเฉียบแหลมในรัศมีหลายร้อยเมตรไม่ว่าลมพัดใบไม้ไหวใดๆก็ไม่อาจรอดพ้นการรับรู้ของข้าไปได้ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ทิศทางที่เสียงดังมาในสายตาหมาป่ายักษ์ย้ายสีเทาตัวหนึ่งกำลังวิ่งอย่างบ้าคลั่งในป่าหมาป่ายักษ์ย้ายตัวนี้ถึงแม้จะอ่อนแอกว่าหมาป่ายักษ์ย้ายสีเงินขาวที่เจอมาก่อนเล็กน้อยแต่ความเร็วสูงมากและข้างหน้าหมาป่ายักษ์ย้ายคือลำแสงสีม่วงกลุ่มหนึ่งพุ่งซ้ายทะลวงขวาต้องการหนีการไล่ล่าของหมาป่ายักษ์ย้ายแต่การเคลื่อนไหวของมันทุกครั้งกลับถูกหมาป่ายักษ์ย้ายคาดการได้ดังนั้นจึงไม่เคยหนีรอดไปได้เห็นดังนั้นในใจข้าก็ตกใจอย่างแรงหรือว่าจะเป็นสมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินด้วยความอยากรู้อยากเห็นข้าค่อยๆย่องเข้าไปใกล้หมาป่ายักษ์ย้ายหมาป่ายักษ์ย้ายถึงแม้จะเป็นเพียงสัตว์อสูรระดับหนึ่งขั้นต้นแต่ขาทั้งสี่ของมันราวกับเหยียบสายลมเร็วกว่าสัตว์อสูรระดับหนึ่งส่วนใหญ่ส่วนกลุ่มแสงสีม่วงถึงแม้ความเร็วจะไม่สูงแต่กลับคล่องแคล่วว่องไวอย่างยิ่งดังนั้นจึงสามารถหลบการตะครุบของหมาป่ายักษ์ย้ายได้ครั้งแล้วครั้งเล่าและกลุ่มแสงสีม่วงนั้นดูเหมือนจงใจหยอกล้อทุกครั้งที่หมาป่ายักษ์ย้ายตามหลังห่างเกินไปมันก็จะจงใจชะลอความเร็วรอให้อีกฝ่ายตามมาทันข้าถึงเพิ่งเข้าใจไม่ใช่ว่ากลุ่มแสงสีม่วงหนีไม่ได้แต่กำลังจงใจหยอกล้อหมาป่ายักษ์ย้ายอยู่ข้ารู้สึกสนุกขึ้นมาทันทียิ่งอยากรู้ว่ากลุ่มแสงสีม่วงนั้นคืออะไรกันแน่หากเป็นสมบัติล้ำค่าจากฟ้าดินจริงๆก็ย่อมต้องล้ำค่าอย่างยิ่งเมื่อเข้าใกล้ทีละน้อยในที่สุดข้าก็มองเห็นชัดเจนว่าลำแสงสีม่วงคืออะไร กลับเป็นแมวป่าสีม่วงตัวหนึ่งในใจข้าประหลาดใจอย่างยิ่งหมาป่ายักษ์ย้ายที่กลายเป็นสัตว์อสูรแล้วตามหลักแล้วควรจะจัดการแมวป่าตัวนี้ได้อย่างง่ายดายแต่แมวป่าตัวนี้กลับปั่นหัวหมาป่ายักษ์ย้ายตัวนี้เล่นอยู่ในอุ้งมือข้าสัมผัสได้ถึงความผิดปกติรางๆแล้วก็นึกอะไรบางอย่างออกอย่างรวดเร็วไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงปั่นหัวหมาป่ายักษ์ย้ายได้แมวป่าสีม่วงตัวนี้แต่ส่วนคงจะเป็นแมวเวทมนต์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในชาติก่อนแมวเวทมนต์ในชาติก่อนเป็นสัตว์อสูรระดับราชันที่มันลึกลับอย่างยิ่งแม้แต่พลังที่มันปลุกขึ้นมาได้ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักแต่ในเมื่อมันสามารถกลายเป็นสัตว์อสูรระดับราชันได้พลังที่ปลุกได้อย่างน้อยก็ต้องเป็นพลังระดับ S จากนั้นข้าก็นึกถึงข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับแมวเวทมนต์เจ้านี่ถึงแม้จะเป็นสัตว์อสูรระดับราชันแต่ในข่าวลือมันไม่มีพลังต่อสู้เลยแม้แต่น้อยพลังที่ปลุกขึ้นมาได้ก็ใช้ได้เพียงสนับสนุนเท่านั้นเช่นนี้แล้วตอนที่มันเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรระดับราชันระดับเดียวกันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยแต่ว่ามันสามารถใช้วิธีอื่นชดเชยจุดนี้ได้มันสามารถรวมร่างกับสัตว์อสูรตัวอื่นได้ในฐานะสัตว์อสูรระดับราชันสายสนับสนุนหลังจากแมวเวทมนต์รวมร่างกับสัตว์อสูรตัวอื่นแล้วสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรที่รวมร่างด้วยได้อย่างมากเมื่อมีการเสริมพลังจากการรวมร่างของแมวเวทมนต์พลิกสถานการณ์จากแพ้เป็นชนะต่อสู้ข้ามระดับหรือสู้หนึ่งต่อหลายคนล้วนเป็นเรื่องง่ายดายชาติก่อนแมวเวทมนต์ตัวนี้ถูกราชันอสูรฟีนิกซ์ผลึกน้ำแข็งจับมาเป็นพวกฟีนิกซ์ผลึกน้ำแข็งเดิมก็เป็นราชันในหมู่สัตว์อสูรอยู่แล้วแต่หลังจากรวมร่างกับแมวเวทมนต์แล้วความแข็งแกร่งของฟีนิกซ์ผลึกน้ำแข็งก็เพิ่มสูงขึ้นอีกขั้นใหญ่สามารถต่อสู้กับราชันอสูรสองตนพร้อมกันได้โดยไม่เสียเปรียบไม่คาดคิดว่าข้าจะได้พบกับสัตว์อสูรในตำนานของชาติก่อนคิดถึงตรงนี้ในใจข้าก็อดไม่ได้ที่จะมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาหากข้าจับแมวเวทมนต์ตัวนี้มาเป็นพวกได้ในอนาคตก็เท่ากับมีผู้ช่วยที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไม่ใช่หรือเมื่อความคิดผุดขึ้นมาก็ยากที่จะหยุดยั้งเมื่อคิดถึงตรงนี้สายตาของข้าจับจ้องไปที่ร่างของหมาป่ายักษ์ย้ายตัวนั้นในดวงตาเสือปรากฏจิตสังหารหลังจากตัดสินใจแล้วข้าก็ไม่ลังเลอีกต่อไปและในตอนนี้หมาป่ายักษ์ย้ายก็ตระหนักในที่สุดว่าตนเองถูกเจ้าแมวน้อยข้างหน้าหยอกล้อเล่นเข้าให้แล้วมันจึงแหงนหน้าคำรามลั่นทันทีแมวเวทมนต์ยิ่งได้ใจเริ่มวนรอบตัวหมาป่ายักษ์ย้ายเป็นระยะระยะแต่ทุกครั้งที่กรงเล็บของหมาป่ายักษ์ย้ายกำลังจะโจมตีโดนมันมันก็สามารถหลบได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวจากนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าอีกฝ่ายอีกครั้งหมาป่ายักษ์ย้ายสีเทาในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วเห็นเพียงกลิ่นอายทั่วร่างของมันพลันพุ่งสูงขึ้นความเร็วเพิ่มขึ้นกระทันหันการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้แมวสีม่วงตกใจมันหลบหลีกอย่างตื่นตระหนกแต่ในตอนนี้ความเร็วของหมาป่ายักษ์ย้ายนั้นเร็วเกินไปกรงเล็บแหลมคมที่ส่องประกายเย็นเยียบนั้นกำลังจะฟาดลงบนร่างของแมวเวทมนต์อยู่แล้วทันใดนั้นกลุ่มพลังน้ำแข็งกลุ่มหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่หมาป่ายักษ์ย้ายในพริบตาที่น้ำแข็งโจมตีโดนหมาป่ายักษ์ย้ายก็ฉีกร่างของมันออกเป็นสองท่อนโดยตรงข้าเดินไปยังข้างซากหมาป่ายักษ์ย้ายอย่างไม่รีบร้อนเตรียมควักเอาแก่นพลังงานออกมา ส่วนแมวเวทมนต์ก็เบิกตากว้าง มองดูข้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นเต็มเปี่ยม กลับไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย ข้าหยุดการกระทำในมือแล้วมองกลับไปเช่นกัน ข้ารู้ว่าเจ้านี่ไม่ใช่โง่ แต่เชื่อมั่นว่าตนเองมีพลังพอจึงไม่กลัว แมวเวทมนต์ถึงแม้จะไม่มีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งอะไร แต่ความสามารถในการป้องกันตัวกลับเหนือกว่าสัตว์อสูรส่วนใหญ่ และข้าก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเลย ข้าคุยซากหมาป่ายักย้าย2-3ที ควักเอาแก่นพลังงานของมันออกมา จากนั้นก็หันไปยื่นให้แมวเวทมนต์ การกระทำนี้ทำให้แมวเวทมนต์ตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็เข้ามาใกล้ข้าทันที วางอุ้งเท้าข้างหนึ่งลงบนแก่นพลังงาน มันเห็นว่าข้าไม่มีทีท่าจะห้าม ก็คว้าแก่นพลังงานไปอย่างดีใจกลืนลงไปทันที ชั่วครู่ต่อมา บนร่างของมันก็เปล่งแสงสีม่วงที่เจิดจ้ายิ่งกว่าเดิมออกมา กลิ่นอายบนร่างก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆ ในใจข้าตกใจเล็กน้อย ไม่คาดคิดว่ามันเพียงแค่อาศัย แก่นพลังงานก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ ต้องรู้ว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์อสูรทุกตัวทำได้ หลังจากย่อยแก่นพลังงานเสร็จ มันก็กลายเป็นลำแสงสีม่วงอีกครั้ง บินวนไปมาในบริเวณใกล้เคียงอย่างอิสระ จากนั้นก็วนรอบตัวข้าไปทางซ้ายทีขวาที เริ่มหมุนเป็นวงกลม ดูเหมือนกำลังแสดงความขอบคุณในใจ สุดท้าย ยิ่งส่งเสียงร้องอย่างร่าเริงออกมาหลายครั้ง ในตอนนี้ในใจข้ายินดี ความคิดของข้าไม่ผิดจริงๆ ด้วย แก่นพลังงานก้อนนี้ทำให้แมวเวทมนต์เกิดความรู้สึกดีๆกับข้าแล้ว2 ชั่วโมงต่อมาข้าออกเดินทางอีกครั้งซากหมาป่ายักย้ายอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์แล้ว เนื้อเลือดส่วนใหญ่เข้าไปอยู่ในท้องของข้าแล้ว และข้างหลังข้าแมวเวทมนต์กลายเป็นกลุ่มแสงสีม่วง ตามติดข้ามาอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวก็บินว่อนไปรอบๆ เดี๋ยวก็มานอนพักบนหลังข้า ข้าไม่ได้ขัดขวางเรื่องนี้ ผ่านทาง แก่นพลังงานของหมาป่ายักย้ายตัวนั้น ก็ได้รับความรู้สึกดีๆจากแมวเวทมนต์มาได้สำเร็จแล้ว ต่อไป ขอเพียงมอบแก่นพลังงานให้มันเป็นครั้งคราว ข้าก็จะค่อยๆทำให้มันยอมสวามิภักดิ์ได้ หลังจากตัดสินใจแล้วข้าเร่งความเร็วขึ้นอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังเทือกเขาต้าฮวาง ในขณะเดียวกัน ณ ห้องทดลองแห่งหนึ่งในเมืองหลวง เซี่ยซินอวีในชุดนักวิจัย ยืนอยู่หน้ากำแพงกระจกใสขนาดใหญ่ ในสายตาของเขาคือทหารร่างกำยำแข็งแรงนายหนึ่ง ศาสตราจารย์เซี่ยจะทำการทดลองครั้งที่2หรือไม่คะ นี่คือหญิงสาวร่างสูงโปร่ง ในชุดกาวสีขาวยาวถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เซี่ยซินอวีและสายตากลับมามองหญิงสาว ช่วงเวลานี้เพื่อล่าสัตว์อสูร พวกเราได้เสียสละนักรบไปไม่น้อยแล้ว ดังนั้นผลการวิจัยเหล่านี้ที่ได้มาด้วยความยากลำบาก จึงล้ำค่าเป็นพิเศษ หญิงสาวสีหน้าเคร่งขรึม ศาสตราจารย์เซี่ยพวกเราทราบดีค่ะ เข้าใจเพื่อต่อต้านสัตว์อสูรที่ปรากฏขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เซี่ยซินอวีและกองทัพที่ร่วมมือในการวิจัยกับพวกเขาล้วนต้องจ่ายราคาที่สูงมาก ตอนแรก ผู้ถูกทดลองคนแรกคือลูกชายแท้ๆของศาสตราจารย์เซี่ย แต่เขาตายทันทีหลังจากเข้ารับการทดลองครั้งหนึ่ง เซี่ยซินอวีอดกลั้นความเศร้าโศกดำเนินการทดลองต่อไป และอาศัยซากศพของลูกชายตนเอง เพิ่มประสิทธิภาพของยาให้มากขึ้น วิจัยยาเสริมพลังที่เหมาะสมกับร่างกายมนุษย์มากขึ้นสำหรับการกลืนกิน เริ่มปฏิบัติการเถอะ นานพอสมควรเซี่ยซินวีจึงพยักหน้า สิ้นเสียง นักวิจัยทุกคนรอบตัวเขา ก็เริ่มเคลื่อนไหวทันที